เอลิโอ map นี้เราจะต้องแทรกซึมไปกับเหล่าพวก NPC นะก็คือเราต้องปลอมตัวเนียนว่าเป็นพวก NPC อยู่นะเพื่อที่จะไปทำลายสิ่งของตามที่ map กำหนดไว้นะโดยที่จะมีมือปืนคอยจับผิดเราว่าเราเป็นผู้เล่นที่ปลอมตัว NPC หรือเปล่า เอา Destroy the target bin คือเราต้องไปทำลายเป้าหมายของเรานะซึ่งมันจะมีบอกนะว่าต้องทำลายอะไรอ่ะ กูเนียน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 ไอ้สายลับหน้าเหลี่ยม <laughs> ห่อห่อ ห่อ ห่อเฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ อยู่ข้างนอกโง่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเออนี่มึงเออตามตามตามเฮ้ยมันมากิโกกิโกกิโกเฮ้ยมันยิงไอ้ยิงข้างหลังกูดิ เฮ้ยยิงกู อย่าเออมันยิงมึงมีเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนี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 เลยหนีเลยหนีเลย กูหนีกูหนี
หลอกมันที่มันจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอเฮ้ยเฮ้ยกูจะสารลับเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วกูไปอยู่แล้วกูไปอยู่แล้วกูไปอยู่แล้วเฮ้ยเพื่อนมามันมาเพื่อน เพื่อน
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้กิโกไล่กูอยู่โอ้ยอุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนหรอกไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่เอ้ยยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนกู ชิบหายแล้วกูโดนไล่กูโดนไล่
วิ่งหลบมันเหรอ
เพื่อนกูโดนไล่
มันรู้เหรอมันเป็นมึง
เออมันรู้มันรู้เมื่อกี้กูเผลอวิ่งไอ้สัตว์เอ้ย นี่เนียนเนียนต่อเนียนเนียนเนียน
ตาไป
เนียนเนียน นี่ไอ้เหี้ยตายเลยไอ้โง่ กูเนียนอ่ะกูไปเดินกับ NPC อ่ะแล้วมายิง NPC อ่ะไอ้เหี้ยโคตรเนียน เอ้ยอะไรวะ ออเซมโอต้าโอ้ยโอ้ออต้าเหมือนกันกูเป็นมือปืนมีนายโอ้ออต้าเบคอนมาเลยใช่ ดูดิ
มันเป็นมือปืนเหรอ
เออกูเป็นปืนไอ้เหี้ยเป็นเบคอนมาเลยเฮ้ยเฮ้ยออต้าเบคอน
ร้อย
เหี้ย
แองหยาบละ
ใครไอ้ชิ้นนี้ใครเฮ้ยเฮ้ยมึงอะ NPC เปล่า เฮ้ยมึงอะ ตามติดตามติดตามติดชีวิตตามติดเลย เฮ้ยมึงอะไอ้เหี้ย เนียนเปล่าวะ
อะไรอะไร
เฮ้ยตายเลยเฮ้ยกิโกะไอ้เหี้ยกิโกะเฮ้ยกูยิงคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้กิโกะไอ้คนที่มันไล่ยิงกูตามเมื่อกี้ <laughs> แต่มันไปยิง NPC ไอ้โง่เฮ้ย เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย มึงเอ้ยเอ้ยแบ็คแมนตายแบ็คแมน
เอา
เอ้ยมึงแตกเลยเหรอ เออไอ้นี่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 เอาไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูเผลอกดวิ่ง
ไม่เนียนเลยมึงอะ เฮ้ย
ไม่ใช่กูเผลอกดวิ่งเรียบร้อยตายได้นะหน้า
เอา innocent เชี่ยกูเหลือหนึ่งชีวิตกูเหลือหัวใจหนึ่งดวงใจสุดกูยิง innocent อุ้ยเหลือ criminal สองคนเหลือผู้ร้ายสองคนเอ้ยชิบหายจะแพ้แล้วจะแพ้แล้วเพื่อน จะแพ้จะแพ้
อ่ะ
จะแพ้แล้วจะแพ้
อ้าวอ้าวเหลือคนเดียว
คนเดียวเหรอเฮ้ย
มันจะแพ้แล้ว
game over criminal win
เวลาจะหมดแล้ว
เดี๋ยวชิบหายละเรียบร้อยไอเช่นี่ไอเช่นี่ไอสัตว์ไอเอาเลยเพื่อนตอนนี้เราต้องมาร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันนะเฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นมีการเกิดอาชญากรรมเพื่อน ใครไปไหนละไปไหนละเช่นี่ไปไหนละ
ไหนวะ
ไปละทุกครั้งที่เกิดอาชญากรรมเราต้องแบบรีบไปทันทีเลยใครอยู่ใกล้สุดแม่งยิงตายเลย
นี่อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
อ้าว
innocent innocent ไอ้นี่เปล่าวะ
นี่กวนตีนกวนตีน
ไอ้นี่เปล่าวะ เอ้าอีกแล้ว เฮ้ยเอ้ยไอ้นี่กูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ยิงดิยิงดิ
ไม่เนียนนะน้องไม่เนียนนะน้องไม่เนียนนะน้อง
ยิงดิยิงดิ
ไม่เนียนนะน้องเฮ้ยตายเลยไอ้ ตายเลย ร้อยจับได้จับได้แล้วเดียต้องแบบสังเกตไวๆมากเลยนะการที่เป็นมือปืนนะต้องแบบ ฟุบวับฟุบวับ
ตรงนี้ค่อนข้างนัวเลย
ไอเหลือใครวะไอเบคอนโอ้ยเหลือไอหัวเบคอนกับอีเหลือง ไอเบคอนวิ่ง
ไหน
ไอเรียบร้อยเจอหนึ่งตัวเพื่อนยิงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเหลืองเหลืองนี่เปล่าวะ
มันมี ไหน
ไอ้ใช่แล้วใช่แล้วเฮียไอ้เฮียกูแม่นยังวะไอ้เฮียไอ้เฮียพี่ฉลาดเกินน้อง ไอ้นี่เปล่าไอ้นี่เปล่าไอ้นี่เปล่าวะ
ไอ้เหลืองๆนั่นแปลก
ไอ้ไม่ใช่ innocent innocent อ้าวพี่เหลือสองใจแล้วนั่นเลยเพื่อนเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวชิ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 ว อะไรอะ game over criminal win เอาจบแล้วเหรอเอาเพื่อน มันอยู่ไหนอะ
ๆสุดท้ายก็แพ้อยู่ดี
เอาอยู่นี่โอ้ยแพ้ไอ้เหี้ยเล่นยากจังวะไอ้ ต่อไป เฮ้ยกูเป็น criminal
อ่า ทีมไม่นอก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง FC เป็นมือปืนเอ้ยอย่าไปเถอะผมเป็นแค่ NPC ครับเอ้ยอย่าหันมาอย่าหันมา อย่าโอ้ไปนั่นเออไปเลยไปเลยโอเคผมเป็นแค่ NPC
อันนี้มึงเหรอเบส
กูกำลังหมุนตัวอยู่ ไอ้เหี้ยมันเห็น ไอ้มันเห็นมันเห็น
เรียบร้อยเรียบร้อยรู้แล้วรู้แล้ว
มันเห็น มันเห็น
มันรู้
เฮ้ย เฮ้ยกูเนียนกูเนียนต่อกูเนียนต่อ ไอ้มันรู้มันรู้ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเพื่อนมันไล่กู
อุ้ยอุ้ยวิ่งไปตรงที่มันมีจอมึงเยอะ
มันไล่กู ชิบหายแล้วเพื่อน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ๆวิ่งไปที่จอมึงเยอะๆไป
โอเค
มันจะได้แบบหลง
เฮ้ย ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค
อย่ามันยิงวัวมั่วเลยมันยิงมั่วเลย
<laughs> ยิงตัวกูเหรอ
เออ
เฮ้ยเหี้ยมันเหลือหนึ่งใจเอาละเอาละเอาละไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อย่างไรนะ รอบนี้จะไวไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  โอ้ไปเร็วไปเร็ว ขอทำภารกิจก่อนไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยโอเคภารกิจ
เอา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 
โอเคภารกิจข้างในนี้ นี่แหละไอ้เหี้ยภารกิจทำอะไรวะ <laughs> ทุบ ทุบทุบอ่างล้างหน้าไอ้เหี้ยภารกิจทุบอ่างล้างหน้า เรียบร้อย ไปเร็ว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 โอ้ยโคตรเดียน
ตายตาย
เฮ้ยไอ้มันตามตัวกูไม่หยุดเลย <laughs> ไอ้เพื่อนมันตามตัวกูไม่หยุดเลย
นี่มึงเหรอ
เออไอ้นั่นน่ะ
ที่มันตายอยู่นี่คือมึงเหรอ
เออเมื่อกี้นี่เนี่ยมันกำลังตาม NPC กูอยู่มันกำลังตามติดชีวิต
เนี่ยกูเดินตามมึงอยู่เนี่ย
ไอ้นั่นน่ะมันตามติดชีวิตเอาตายไว้เมียนตายหมดเลย ไอ้ สงสัยมันสงสัยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันตามไม่เลิกเลย มันตามไม่เลิกเลย กูตัวจริงอยู่นี่ไอ้ตัวจริงอยู่นี่ควายเอ้ยไม่รู้หรอก เอ้ยมันตามไม่เลิกจริงนะเนี่ย เฮ้ย
เมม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 
เหี้ยมันเมมอยู่มันกำลังเมมเอ้ยกูเดินผ่านเอ้ยกูเดินผ่านมันไม่รู้ไอ้ตัวจริงเดินผ่าน
มึงเดินผ่านหน้าเรา
<laughs> ไอ้ตัวจริงเดินผ่านมันนี่ไง เฮ้ยเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อย่ามาตามตัวจริงอย่าตามตัวจริงอ้าวยิงมั่วไปเลยเหี้ยมันตาม NPC มันตามตัวจริงเพื่อน เหลือภารกิจนิดเดียวเพื่อนนิดเดียวชนะเอ้ยชนะแล้วชนะแล้ว game over
มันตายหมดแล้ว
เรียบร้อย <laughs> เอ้ยกระจอกจังวะ
special ลาวอ่ะ
อะไรวะ
จะได้เป็นชิบหายแล้ว
เฮ้ยอวตารเหมือนกันหมดเลย ไหนดูดิเฮ้ยกูมีมือปืน
โอ้ยมึงไม่รู้หรอกกูคนไหน
เอ้ยอะไรเบคอนเหมือนกันหมดเลยอ้าวไอ้น้อง FC น้อง FC เป็นมือปืนเหมือนกันเอาน้องเล่นดีๆน้อง
เอาวิชวิง
ไอ้เชี่ยอวตารมันเหมือนกันหมดเลยอะจะไปรู้เหรอ เฮ้ยตรงนั้น เรียบร้อยไอ้นี่เปล่าวะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอ้ย เอามันไม่โดนวะ
โอ้ย กับโดนก
เอา
ู
ยังไม่โดนสักทีเอา ABC เฮ้ยไหนไหนไหนตัวนั้นเนอะ
อุ้ยผ่านกูไปเลย
เชี่ยเชี่ยอย่าพูดอย่างงี้อย่าพูดอย่างงี้ดิไม่อย่ามันเหมือนกันหมดเลยอะ อย่าทำให้ระแวงเนี่ยขอเงียบขอเงียบก่อนนะขอใช้สมาธิเลย เอ้ยตรงนี้แสดงว่า มึงนี่เองมึงนี่เองเอ้ยถูกด้วยเอ้ยไอ้นี่ด้ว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 ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือสองตัวไอ้เหี้ยเอาละเหลือสองตัวแล้วเมื่อกี้ตัวมึงมันขึ้นสีแดงอ่ะกูเลยรู้
ทำไมมันขึ้นสีแดงวะกูไม่ได้วิ่งนี่เนี่ย
นั่นดิเฮ้ยนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นอีกแล้วเหี้ยได้อีกตัวแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมาสัตว์เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สุดท้ายละ แพ้ปะเนี่ย
เอาดิน้องเลยดีน้องน้องจะตายแล้วน้องมีแค่หนึ่งหัวใจ เฮ้ย ไหนวะเอ้ยตัวนี้ อ้าวคนแถวๆนี้แหละ ไหนวะ อันนี้ปะวะ ขอเล็งกันดิ เอ้ยเอ้ยยิง innocent เอาตายเลยเชี่ยยิงดิเอาเชี่ย innocent เอาเหลือใจเดียวแล้วเหลือใจเดียวเหลือใจเดียวเฮ้ยเฮ้ยตรงไหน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 วะ
เอา เหลืออีก1 นาทีแล้วเบส
ตรงนู้นตรงนู้นเฮ้ยไอ้นี่แน่นอนไอ้นี่แน่นอนกูรู้
ไม่บอกอินโดซิน
กูตรงนี้อ้าตาย
วายโอ้หา
ไอ้เหี้ยไหนวะ อยู่ไหนวะอาจารย์กูใช่กูเราออกจากรางไฟละ กูกำลังเลี้ยวขวาแบบ มาแล้ว
อ๋อกูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ
ไอ้เหี้ยวิธีให้สังเกต อ่ะกูมารถไฟละกูมารถไฟละภารกิจคือทำลายล้อรถไฟอะนะ เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วไปแล้วอยู่แล้วอยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ต่อย power block ไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่ามาดิ เฮ้ย เรียบร้อยชนะแล้วอยู่ดี ไ
วิ่งเลยกูวิ่งเลย
อ้กระจอกเอ้ยเอาแล้วก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมเอามึงจะเป็น NPC หรือมึงจะเป็นคนยิงอะนะซึ่งบอกได้เลยว่าชิวมากๆนะเราปลอมตัวเป็น NPC อ่ะใช่ป่ะเพื่อนจะเป็น criminal ไง
ชิวจัดเลย
ใช่แต่ว่าตอน <laughs> เดี๋ยวตอนเป็นมือปืนนี่เป็นยังไงครับ <laughs> ขอสัมภาษณ์นะ
โอ้ยเหี้ยไม่งจะกดออกเกมอยู่ละ
DIE ออกเกมเลย DIE ออกเลย